ท่านผู้ชมสวัสดีครับสุวินครับ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพระบรมธาตุสวี
พระบรม ครับ
นะครับ ก็เราจะมาทำการไลฟ์สดกับทางท่านนายกนะครับณัฐ
ณัฐพลใจสะอาด
ณัฐพลใจสะอาดนะครับ ก็จะมาดูความสวยงามของพระธาตุสวีกับโครงการเขื่อนชื่อเขื่อนอะไรนะครับ
เขื่อนกั้นน้ำเซาะตลิ่ง
เขื่อนกั้นน้ำเซาะตลิ่งนะครับ แล้วก็เราไปดูภาพมุมสูงกันเลยนะครับ
กั้นน้ำเซาะ
ก็บรรยายโดยท่านนายกนะครับ วันนี้
พระบรมธาตุสวี
พระพระบรมธาตุสวีนะครับ
ซึ่งเป็น หนึ่งในสามของภาคใต้ต่อจากพระบรมธาตุ นครศรีธรรมราชแล้วก็ สวี
สวีมีสามที่
มีสามที่ ที่เป็นเก่าแก่สร้างสมัยศรีวิชัยนะ
ครับ
ครับ
กี่ร้อยปีมาแล้วท่านนายก
เจ็ดร้อยกว่าปีนะเจ็ดร้อยเกือบเกือบเจ็ดร้อยห้าสิบปีก็ว่าได้
นะครับ
นะเกือบเกือบแล้วแหละนะฮะ
อืม
เอ่อ สมัยนั้นเอ่อ พระธรรมา โสโสกาธิราชอะไรเนี่ยเขาไปรบทัพ
ครับ
มาจาก เมืองกำเนิดนพคุณ
ครับ
แล้วก็ มาแวะที่สวีเนี่ยมาวัดร้างแห่งหนึ่งก็มาแวะที่วัดเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ทีนี้ กามันก็ร้องอ่ะนะกากระพือปีกเขาเรียกกาวีปีก
ครับ ครับ
กาวีปีกนี่ก็มีกาเผือกอยู่ตัวหนึ่งในในกาดำนะ
ครับ ครับ
แล้วก็วีปีกแล้วก็ไล่ก็ไม่ไป
ครับ
ไล่ก็ไม่ไปก็ให้ทหาร ให้ทหารที่ไพร่พลที่มาด้วยนะ
ครับ
ไปรื้อไปรื้อกองกองกองไม้กองอะไรที่กาวีปีกอยู่นะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าข้างในเป็น เป็นอัฐิของ พระพุทธเจ้า
อ
ท่านก็เลยได้ให้ไพร่พลสร้างเจดีย์ไว้
ืม ครับ
พอสร้างเจดีย์ไว้แล้วก็ มี
มีไพร่พลน่ะตอนพอสร้างแล้วก็บอกว่าใครจะอยู่ดูแลเฝ้าก็มีนายเมือง
ครับ ครับ
นายเมืองก็เป็นพระเสื้อเมืองเดี๋ยวนี้เป็น
ครับ ครับ
คล้ายๆต้องไปไหว้ที่ศาลพระเสื้อเมืองที่คุมดูแลพระบรมธาตุสวีอยู่จนืปัจจุบันนี้นะ
ครับ อ ม ครับ
แล้วก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจาก ปีสี่สี่เนี่ย
ครับ
กรมศิลปากรนะฮะโดยคุณสมคิดโชติกวณิช
ครับ
ตอนนั้นเป็นอธิบดีอยู่เป็นคนสวี
ครับ
ก็เลยแบบว่า มาดูดูว่ามันโบราณขนาดไหนก็ไปไปค้นหาหนังสือมาเนี่ย
อื
ที่ทราบว่าเจ็ดร้อยกว่าปีเนี่ย
ม ครับ
แล้วก็ให้ขึ้นทะเบียนเป็น เป็นวัตถุโบราณอะไรเนี่ยแล้วก็เริ่มต้นจากนั้นมาก็มีผู้ว่า หลายๆผู้ว่าตอนหลังนี่เกือบจะทุกผู้ว่าก็ว่าได้
ครับ
ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยแล้วก็ทางวัดก็ เอ่อ ทอดผ้าป่า
ครับ
ทอดผ้าป่าแล้วก็มีการห่มผ้าพระบรมธาตุเป็นประเพณีเลยซึ่งผ้านี่ผ้าพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ครับ
นะครับซึ่งเป็นผ้าที่ พระราชทานมา
อื
นะฮะแล้วใช้ผ้าเจ็ดกับ
ม นะครับ ปีนี้รู้สึกว่าเป็นรัฐมนตรี เป็นรองนายกมา ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า
ปีท่านท่านสุธีมากบุญแต่ปีนี้รู้สึกจะรองนายกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ทุกปีนี่ท่านสุธีมากบุญเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมท มทสอง
ครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นเขื่อนล่ะครับ
เป็นเขื่อนนี่กรมโยธาธิการและผังเมืองดังนั้น
งั้นเดี๋ยวเราอ่ะเราก็
อ่า
เดินลงไปดูที่เขื่อนกันเลยนะครับ
อ่า ครับ
เป็นเขื่อนของกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งให้มา
ผังเมือง ให้ให้งบประมาณมา
เป็นงบประมาณปีไหนนะครับ
งบประมาณตั้งแต่เออ สองสามปีที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มีปีหกศูนย์ปีประมาณห้าเจ็ดห้าแปดห้าหกห้าเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ดตรงเนี้ย รู้สึกจะห้าหกห้าเจ็ดห้าเจ็ดอะมากกว่า
คือคือที่เราทำต้องทำเขื่อนเพราะว่าอ๋อมันโดนน้ำเซาะพัง
อ่า ทำเพราะว่าน้ำน้ำกัดเซาะตลิ่ง ไม่งั้นวัดก็ แล้วก็วัดก็มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดไร่กว่ากับ
แล้วก็จากมหันตภัยน้ำท่วมสามรอบที่ผ่านมาที่วัดเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
เออ
น้ำขึ้นถึงบริเวณพระบรมธาตุไหมครับ
น้ำน้ำขึ้นน้ำขึ้นถึงหน้าแข้งโน่นหลวงพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลวงพ่อ
อ๋อก็เรากำลังไลฟ์สดนะครับ หรือว่าเชิญ
เออ เออ
อาจารย์ไม่เรียบร้อย
ถึงนะ ถึงถึงหน้าแข้งอะ
อาจารย์ถือไม้กวาดอยู่
ถึงหน้าแข้ง ครับ ถึงหน้าแข้งแต่ไม่เสียหายอะไรนะ ไม่เสียหาย เพราะว่ามีเขื่อนเนี่ย มันเป็นตัวช่วยไม่งั้นก็อาจจะแบบไม้เมยอะไร เศษขยะอะไรจะเข้ามาในวัดเต็มหมด นะ เป็นแยกเป็นสองตอนตอนแรกนี่ ตอนแรกนี่สองร้อยเมตร แล้วก็พอตอนที่หลังนี่ร้อยหกสิบเมตรอะไรแบบนี้ทั้งหมดประมาณสามร้อยหกสิบเมตร นะครับก็อยู่ที่ประมาณร่วมๆสี่สิบล้านนะ นะครับ
นี่เราก็ดูจากภาพมุมสูงนะครับก็
อืม ครับ
โค้งด้านขวามือเอ่อด้านด้านฝั่งฝั่งนู้นด้านบนเป็นอะไรนะครับ
อ่า อ่า อ๋อด้านบนนี่ไปเขาเรียกไปวัดชุมแสง วัดชุมแสงวัดเขาเรียกตำบลทุ่งระยะ
อืม
ไปติดตำบลทุ่งระยะแล้วก็พอเลยไปก็เป็นตำบลนาสัก
อ๋อ
อ่าฮะ ครับ
ด้านบนที่เราเห็นอยู่เป็นพื้นที่ตำบลนาสาก
อ่าถ้าด้านบนเนี่ยนาสัก
นะครับ แล้วสุดสุดไปโน่นคือเทือกเขาตะนาวศรี
ถ้า ถ้าถ้าไปไปสุดอ่าสุดไปโน่นเป็นเขาทะลุเขาค่าย
อื
อืม
ม
คือต้นแม่น้ำมาจากละอุ่น
ครับ
แต่ว่าผ่านเขาทะลุเขาค่ายอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแม่น้ำสวีเนี่ย ประมาณยี่สิบสี่กิโล
ครับ
จากจากที่โน่นไปไปถึง
ต้นต้นต้นแม่น้ำสวีนะ
ต้นแม่น้ำอ่ะฮะ
ก็คือจากเทือกเขาตะนาวศรีมาถึงตรงนี้สวีเนี้ยยี่สิบกว่ากิโล
อ่าไปลงถึงชายเอ่อปากแม่น้ำอ่ะราวๆยี่สิบสี่กิโล
อ๋อ
อ่าประมาณนั้น
แสดงว่าฝนตกหนักมากเลยเพราะว่าเป็นระยะทางที่ว่าไม่ยาวเท่าไหร่แต่สามารถทำให้น้ำท่วม
อืม น้ำเยอะปริมาณน้ำฝนนี่โอ้โหสองร้อยกว่ามิล
น้ำเยอะมาก สองร้อยกว่ามิลไหม สองร้อยกว่ามิล
สองร้อยเก้ามิล
สองร้อยเก้ามิลนะครับ
สองร้อยเก้ามิลมั่ง ร้อยเก้าสิบกว่ามิลมั่ง
อืม
นะฮะ
ได้เรากำลังหันอากาศยานไร้คนขับเพื่อ
เยอะมาก อืม
มุ่งหน้าไปสู่ด้านถนนเอเชีย นะครับตอนนี้เราอยู่ที่พระบรมธาตุสวีนะครับ
อืม
นี่ที่เราเห็นอยู่แล้วก็ เรากำลังจะมุ่งหน้าออกไปด้านสวี
อ่า
ด้านหน้าเราคือสสวีนะครับนนที่เราเห็นอยู่ด้านบนคือถนนเอเชีย
อ่า ถนนเอเชีย
นะครับ
ที่ที่เราจะทำไอ้ ไอ้เขื่อนกั้นน้ำเซาะตะลิ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
นี่คือสะพานสวี
สะพานสวี
นะครับเราก็จะทำเขื่อนรู้สึกว่ามีโครงการอยู่ด้านขวาของสะพาน
อ่า อยู่ด้านฝาอยู่ด้านฝา
นะครับ
อยู่ต่อแดนกับเทศบาลนาโพพัฒนา
ครับ
นาโพกับนาโพพัฒนานาโพพัฒนานี่ก็มาตั้งทีหลัง
อ๋อมีมีเทศบาลตำบลนาโพพัฒนาด้วย
เทศบาลนาโพพัฒนาด้วยใน
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ในตำบลเดียวกันเนี่ยของเขาของเขาหกหมู่ของผมสองหมู่เองมันเป็นสุขาเดิม
อืม
แต่จริงๆแล้วมีมีเทศบาลมีเทศบาลผมก่อนเพื่อน
ครับ
นะ
ด้านหน้าเราคือตลาดร้อยปีสวีนะครับท่านผู้ชมนู้นไกลลิบเลยก็
อ่าตลาดร้อยปี ครับไปเลยนะฮะ
แสง
ครับ
เสียงภาพก็ไม่น่าคมชัดเท่าไหร่เพราะว่า
อืมอืม
ท้องฟ้าเริ่มปิดนะครับก็ทำให้ได้ภาพหรือสัญญาณภาพที่ไม่ค่อยดี
อ่า เริ่มมัวมัวแล้วแหละนะ
เริ่มมัวๆแล้วงั้นเราก็ หันหัวกลับ
อ่า
นะครับ หันหัวกลับ นี่คือสะพานข้าม แม่น้ำสวีนะครับท่านผู้ชม
อืม
หันหัวกลับก่อนนะครับ ต้องค่อยๆหันเดี๋ยวท่านผู้ชมตาลาย นะครับอ่าเรากำลังกลับมาอยู่ นะครับขณะนี้เรายืนอยู่ที่วัดพระบรมธาตุสวีนะครับ เราขากลับกลับทางลัดเลยนะครับนี่คือเอ่อความสวยงามของ
อืม
วัดพระบรมธาตุสวีนะครับ
ครับ
นี่ นะครับขณะนี้เราบินด้วยความสูงที่ห้าร้อยเมตรนะครับก็
ครึ่งกิโลอะ
ครึ่งกิโลความสูงนะครับก็จะเห็นความสวยงามของวัดนะครับ นะครับก็วันนี้พิธีกรร่วมเราคือ เอ่อทางนายกฮิตนะครับนายกณัฐพลใจสะอาดนะครับ
ครับผม
กับผมสุรินทร์ครับก็เราก็ปิดคลิปกันที่ตรงนี้เลยนะครับก็
ครับ
ฝากท่านผู้ชมถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการผลิตคลิปให้กับ ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ